ใส่ถิ่มไว้เนาะครับ เหยื่อเขาบ่เบิดเนาะครับ แต่ถืกคือเก่าพี่น้องเนี่ย กุ้งธรรมชาติครับผม นี่ตัวบักเงี้ยบักเงี้ยครับ
เดี๋ยวเขา
เดี๋ยวเขาสิอันสั้นแล้ว เดี๋ยวเขาสิสรุปให้เบิ่งอีกทีนึงเนาะครับ ระยะไปเรื่อย สิถ่ายไปเรื่อยเนาะครับผม มันล่มครับ
เขายังมายามตุ่มตอนแลงเนาะจ้ะเนาะ หลังจากมื้อเช้านี้ใส่ถิ่มไว้เนาะจ้ะ ใส่เรายามไป ยามซื่อๆ เนาะจ้ะ บ่ได้อันกู้ตุ่มไป นี่เขาเลยมายาม
ใส่ได้เนาะบ่ได้
บรรยากาศรอบๆ เนาะจ้ะเนาะ ฝนคือสิตกเนี่ยพี่น้อง เป็นลมๆ จ้ะ
พี่น้อง 14 หลังสุดท้ายครับ
จ้ะ นั่นจ้ะพี่น้อง
กุ้งธรรมชาติถืกอยู่นะครับผม
จ้ะ
คลิปนี้ก็ฝากพี่น้องกดซับสไครบ์ กดไลค์ กดแชร์ กดกระดิ่ง กดติดตามกันนะครับ กดซับสไครบ์ให้ช่องขวัญใจนกพาลุยนะครับ เป็นกำลังใจให้ มีกำลังใจเฮ็ดช่องต่อนะครับผม คลิปนี้ก็สวัสดีครับผม